สวัสดีครับวันนี้จะรับสู่เพจออกจากความเป็นหมู่ครับวันนี้พบกับพี่หนูนะครับวันนี้พี่หนูนําเสนอในส่วนของการออกกำลังกายในรูปแบบของคาร์ดิโอครับวันนี้เป็นในส่วนของทัทัวบดี้ครับได้ทั้งตัวเลยเล่นนะทั้งหมด4ีท่านะครับท่าละ30วินาทีนะครับวันนี้พี่หนูทําให้ดู1เซตนะครับเราจะเริ่มกันที่ท่าแรกว่าท่าแรกทําอย่างไรนะครับในส่วนของท่าแรกนะครับเป็นในส่วนของการทํำไฮนีลันนะครับโอเควิธีการเหมือนกันวิ่งแต่ว่าเรายกเข่าขึ้นมาสูงไปด้านหน้านะครับพยายามเกรงหน้าท้องดัันนะะโพกครบ ดูนะวิธีการทําที่ถูกต้องของการทำไฮนี ee, ก็คือยกเข่าขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเราวิ่งนะครับแต่ว่าปกติเราวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมให้ใช้ในส่วนของการยกเข่าสูงขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจนะครับว่าเข่าเราเนี่ยสูงแค่ไหนให้ใช้มือแตะแบบนี้ก็ได้นะครับจะได้เช็กว่าเข่าเราเนี่ยสูงระดับสะโพกไหมหรือว่าใครสามารถทําสูงขึ้นมาระดับหน้าอกก็ได้นะครับแต่ว่า เท่าที่ไหวพอแต่ว่าเป็นการเพิ่มฮาร์เรทด้วยการทำคาร์ดิโอด้วยการวิ่งนะครับเป็นการคาร์ดิโอนะโอเคสำหรับท่าแรกเราได้แล้วต่อไปเป็นท่าที่2ตรงข้ามกันครับก็คือมัดคิกก็คือการใช้ด้านหลังอ่ะทำให้ดูด้านหลังนะครับวิธีการก็คือเหมือนเราพับเท้าด้านหลังนะครับแบบนี้เป็นการเตะไว้ด้านหลังไปหาก,ก้นก็คือใช้ในส่วนของมือนะครับไว้ที่ก้นนะครับพับขาให้ส้นเท้าแตะที่มือเพิ่มการทําให้เร็วขึ้นด้วยการวิ่ง เราจะได้ในส่วนของการคาร์ดิโอนะครับอีกรูปแบบหนึ่งใช้ในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้าหลังเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับโอเคแต่ว่าไม่ต้องแตะที่มือแรงนะครับแค่ให้รองเท้าเนี่ยมาชนก็พอโอเคได้2ท่าแล้วนะครับต่อไปท่าที่3นะครับเป็นในส่วนของการทาสควอตนะครับเป็นดอบสควอตทัาวิธีการก็คือเริ่มจากการทําท่าสควอตของเราก่อนนะครับใช้ในส่วนการแยกเท้ากว้างเท่าช่วงระดับหัวไหล่ของตัวเองนะครับ การดอปสปอตก็คือย่อหนึ่งครั้งก่อนแตะนะครับกระโดดขึ้นมาแตะปึ๊บเห็นนะมันจะมีในส่วนของ2จังหวะที่เราชิดเท้าเข้ามาแบบนี้เห็นแล้วก็ย่อลงขึ้นมายืนชิดเท้าแตะสลับมือนะครับลงไปแตะเนี่ยไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะครับเท่าที่เราสามารถเหยียดแขนลงไปได้เท่าที่เราไหวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนบอกโอ้ถ่านูแตะถึงพื้นเลยนะพี่ หนู้องเท้ากว้างขนาดนี้ถึงจะถึงเลยโอเคไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่เราสามารถเหยียดแขนแบบสุดแขนของเรานะโอเคได้แล้วสามท่าท่าที่4ท่าสุดท้ายของเราเป็นในส่วนของการทำคอร์สนะครับคอร์แจ็คคอร์ดจ้์นะครับโอเคเป็นการควยเท้ามาทางด้านหน้ากลางแขนเราหงายมือก็ได้คว้ามือก็ได้นะครับใช้ในส่วนของการแยกขเท้าก่อนนะครับควยขา แบบน,นี้กลางควายกลางอ่าพอทำเร็วขึ้นใช่ไหมก็จะเป็นอ,อาแหละชาเลนจ์ด้วยกันทำยังไงก็ได้ให้ไม่งงแขนโอเคถ้างงจริงๆมือเท้าเอวได้ไม่เป็นไรครับทำทำแค่ขาก็ได้อ่าโอเคอันนี้สำหรับใครที่เด็กๆเคยเล่นแบบนี้นะกระโดดได้เลยเป็นส่วนการคาร์ดิโอนะโอเคโอเคพร้อมแล้วนะครับได้แล้วทั้งหมดสีท่านะก่อนเลยเลยสำคัญที่สุดเลย ขาดไม่ได้ก็คือการวอร์มอัพครับถ้าใครยังไม่วอร์มนะครับวอร์มก่อนเพื่อยืดหยุ่นข้อต่อต่างๆโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเล่นกันนะครับโอเคเซตในส่วนของท่าแรกนะคะเป็นในส่วนของการทำไฮนี่นะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ เริ่มครับ เริ่มครับ พร้อมแล้วไปครับ โอเคว้าวชุดยอดเลยหายใจลึกๆครับสังเกตได้จากเยงพีห่หนูเลยนะว่าใช้ในส่วนของการหายใจที่ค่อนข้างเยอะนะคะโอเคส่วนำหรับ okay. ใครที่ทําเสร็จแล้วนะครับรู้สึกว่าเหนื่อยนะครับพักก่อนวิธีการนะครับพักเหนื่อยคือให้เราย,ยืนแบบนี้ครับแล้วก็หายใจเข้าลึกๆอ้าปากกว้างๆได้นะครับโอเคแต่ว่าระหว่างนี้ยังไม่แนะนําให้ดื่มน้านะคบโอเค อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าออกแล้วนะครับเราจะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะสามารถเล่นปแบบ3เซต5เซตแล้วก็เพิ่มเป็นเ็เซตได้เลยนะครับทักระหว่างเซตที่เล่นเนี่ย30วชิว้นาทีไม่เกิน1นนาทีครับโอเคสำหรับนี้พี่หนูต้องขอตัวไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าด้วยว่าเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ